ครับสวัสดีครับเอา
ครับ
ได้เด็ดๆมาอีกแล้วบ่
เด็ดๆมาใหม่พระธุดงค์สั่งปล่อย
ครับ
พี่
งวดนี้ไม่ถือแต่เสาหัวเป็นว่าอย่างนี้ไหม
จักโต โอ
โอ
เออ้
เด็ดเด็ดเลยมันบ่
เม็ดเดียวเม็ดเดียวสั่งปล่อยเลย
ครับผม
ไผบ่ชม
ครับผม
พูดแล้วขนลุกเลยครับผมนี่
คลิปนี้พลาด โอ
เออ
หางเดียว
้
ครับผม
เพิ่นบอกว่าไม่ถูกแต่เสาหัวเพิ่นว่าอย่างนี้นะครับ
เอ
ผู้บ่ซื้อ
อ สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้มาตาม
ตอนนี้มาอีกแล้วนะคะ
ครับรู้สึกว่าจะออกบ่อยเหลือเกิน
บ่ไว้จังได้ตีเลขว่าท่านเด็กแล้วอยู่หมู่บ้านก็ได้
<laughs>
ตอนแรกก็
ตีเลขความฝันน่ะ
ตอนแรกความฝันก็จะไม่ตีนะ พระธุดงค์สั่งปล่อยครับผมงวดนี้
อ่าทีเดียว
<laughs> ตัวนี้สั่งปล่อยเลยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเอาที่แรกก่อน ที่แรกแรกเลยนี่เพิ่นไปจังไดมาจังไดจังไห้ เลขโอปอมาปล่อยนี่พระธุดงค์นี่
คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผมรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ไปเจอท่าน
ก็สายบุญนี่แหละครับผมถ้าเอ่ยชื่อไปในพี่เตี้ยพี่สายฝนเนี่ยรู้จักนะ
รู้หมดเลยใช่ไหมครับ
นานอยากหูแล้ว
รู้จักเลยรู้จัก
โอ้
เพราะว่าท่านอยู่โซนแถวแถวขอนแก่นนู่นแหละ
สัน
ครับผม
โอ้เพิ่นธุดงค์ไปเรื่อยๆหั่นล่ะเนาะ
ใช่ใช่ถ้าอ๋อพูดปุ๊บนี่อ๋อเลยแต่ว่าท่านไม่ให้เปิดเผยนะครับผมท่านก็กลัวจะ
ครับ
คือ
มีปัญหาเพราะว่า
ตามปกติเพิ่นก็บ่ให้เลข
ไม่ให้ท่
FC เห็นติอยากมาหาเพิ่นเฮ็ดจังได
านเป็นสายนั่นแหละครับผม
ครับ
ธรรมยุทธ์ สายป่า
เพิ่นไม่ยุ่งเลยใช่ไหมแต่ว่าทำไมนึกยังไงให้โอปอมา
คือ ท่านเมตตานะครับผมคือว่าอยากขอ พระเดชพระคุณอาจารย์เนาะคือว่าอยาก
มาสร้าง
สร้าง ลานพญานาคนะครับผมลานพญานาคนี่นะครับอยู่ท่านทำแมคโคร เตรียมที่ สร้างพญานาคให้ผมแล้ว
ทำลานเลยใช่ไหม
คือเฮ็ดสูงแท้
แต่เงินยังไม่มีอยู่
เป็นเนินเลยอ่ะ
เป็นเนินเลยคือสูงกว่าโอปอ
<laughs> เป็นเนินเลย สูงเลยครับเนี่ย
อืม
ช่างรู้งานเลยนะครับผมติดทำให้พร้อม
อืม
คือขอท่านนะฮะขอท่าน เลยว่าอยากสร้างพญานาคอยากสร้างให้คนมากราบมาไหว้นะครับผม
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวจะให้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นปัจจัยนะ
ปกติเพิ่นก็ให้แต่คนใกล้ชิดเนาะ
ใช่ไม่ได้ให้เป็นปัจจัย
แต่แกช่วยอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ
ช่วยอีกทางนึง
อืม
ช่วย ทางโชคทางลาภ
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
โอ้อันนี้ก็เป็น
ผม
เพิ่นฝันเลยคำนวณค่ะ
ส่วนมาก ทั้งฝันทั้งคำนวณแล้วก็เลขข้างในของท่านแหละครับผมก็ไม่รู้ชุดนี้นะฮะท่านก็บอกว่าเป็นเลขคำนวณแล้วก็เลขนิมิตอะไรของท่านแหละครับผม
ค่ะ คือ งวดนี้จะเน้นเลขพระธุดงค์บ่อย
ครับ พระธุดงค์บ่อย
บ่อยบ่อยกว่าซุงวดเด้เพราะว่า
ครับ
ยังมีคนมาบ่เห็นอยู่น่ะแหม่ศูนย์เก่าเมืองเกิ้งอยู่น่ะ
ครับผม ครับก็
ก็เลยสิเน้นให้ดูๆเนาะ
เน้นให้บ่อยๆนะครับ
แต่ว่าวันนี้มีพิเศษมีเพิ่มใช่ไหมคะ
พิเศษคือพระธุดงค์สั่งปล่อยเลย
ครับ
นะครับสั่งปล่อย
อืม เป็นความฝันบอกโอปอบ่ค่ะหรือยังไง
เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังก่อนเพราะสำหรับ
จ้าเล่าความฝันก่อน
FC ที่เข้ามาใหม่นะครับอย่างเซียนเตี้ยกับเจ๊แดงเนี่ยมาใหม่
ครับ
สำหรับ FC ที่ดูแล้วฟังอีกก็ได้เนาะ
เพิ่นเพิ่งมา ตั้งอีกก็ได้ค่ะ
ครับผม
เพื่อนสิได้
ก่อนที่จะฟังเลขพระธุดงค์สั่งปล่อยนี่นะครับ
ครับ
คือเป็นอย่างนี้ ผมฝันว่าได้ไป เตะบอล ได้ไปเตะบอล แล้วปรากฏว่าเขาส่งมาให้
อืม
ยิง เต็มข้อเลย
ใหญ่กระจุยเลยใช่ไหมครับ
กระจุย
เข้าประตูเลยกระจุยเลย
อืม
ตะข่ายกระจุยเลย
ยิ่งเตะบอลเขากู
จำด้วยว่าเตะข้างซ้ายด้วย
อืม
เต็มข้อเลยเข้าประตูไปเลย วิ่งไปดีใจนะฮะวิ่งไปดีใจปรากฏว่าไปเจองูสี่ตัว
อ้าวเจองูสี่ตัว
งูก็แผ่พังพานใหญ่นะพังพานเลย
งูหยังจ้ะ
แผ่พังพานพร้อมกันทั้งสี่ตัวเลยเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ครับ
โอ้งูเห่าบ่
งูเห่างูเห่าสีดำ
งู
อยู่เทิงกกไม้บ่
ครับ
งู
นี่นะครับ ก็เลย เลื้อยขึ้น ต้นมะม่วง
ครับ
งูผมว่าก็น่าจะภูมิที่นี่นะถ้าฝันเป็นงูนะ
ครับใช่
ฝันเป็นงูงูสี่ตัว
งูสี่ตัว
เลื้อยขึ้นเนี่ยบน
บนต้นไม้
ต้นไม้แต่ว่ามันเป็นต้นมะม่วงนะครับ
ครับ
ต้นมะม่วงผมก็เลยบอกว่าเอ้า ถ้าเกิดว่าคนขึ้นไปอ่ะ เขางูจะไม่ฉกเหรอ นั่นแหละครับผม
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของความฝันของผมเราช่วยกันแปลนะครับผมแปลเป็นตัวไหนฮะงูเนี่ยงูเห่าตัวขนาดนี้นะครับตัวขนาดนี้ตัว
ครับ ครับ
ถือว่าถ้าใหญ่มันถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อืม
เป็นงูเห่าสีดำสีดำนะ
สีดำ
ถ้าเซียนเทียบ ตีจะตีเป็นตัวไหน
งูก็ต้องมีเกล็ด
สี่ตัว
ครับ
74
สี่ตัวตรงๆเลย สี่
ใช่ไหม
สี่
ครับ
74
งูก็
ตี
นาน
เป็นเจ็ด
เป็นสี่
นี่ก็เป็นสี่
มันใจขึ้นตรงไหนใจขึ้นตรงที่ว่ามันตรงกับเลขเจ๊แดงเลยนะ
ครับ อืมตรงกันพอดี
แต่ว่ามื้อวานนี่ตีให้คร่าวๆแล้วก็มื้อก่อนแต่ว่า
มันใจขึ้นเลย ใช่
ครับ
หันต้องไปถามพระธุดงค์ก่อน
ต้องถามท่านครับผมจะ
เพิ่
อืม
ปล่อยโดยพลการไม่ได้ต้องให้อาจารย์
นให้ตีให้
ครับ
ตีให้
อ๋อ
ครับผม อาจารย์สั่งปล่อยด่วนเลยตัวนี้เลยครับผม
ครับ
สั่งปล่อยเลยตัวนี้
สั่งปล่อยตัวนี้เลย
ครับผม
เพิ่นตีให้ว่าตัวใดค่ะ
งูก็7
อ้าว
งูเจ็ดตรงๆเลย
แล้วก็4ตัว
สี่ตัว
นะครับ บ
74บน
อืม
นนะครับอันนี้ท่านตีความฝันผมนะ
ครับ
ไม่ใช่เลขสูตรของท่านนะครับผมใช่
ไม่ใช่ของท่านเนาะเป็นความฝันของโอปอนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ความฝันของผมนะครับผมแต่ว่าผมฝันส่วนมากนี่จะตรงกับของแกนะ
ครับ อืม
ตรงส่วนมากตรงกันมา 2 งวดแล้ว
ได้เลขแล้วเด้ เลขพระธุดงค์ตัวใดค่ะ
ครับ
พระธุดงค์คือ504ครับผม
504
504วิ่ง
ให้มาแล้ววิ่งสี่
4 ครับ
เขียนเลขวิ่งนั่นเลย
วิ่ง 4
วิ่งสี่ เขียนวิ่งสี่ใส่น้ำแดงเนาะหมู่บ้านบ่ได้เขียนให้ได้บ่วิ่ง
ครับ 74นะครับผมสำหรับของผมนะ 74
ครับ เจ็ดสี่สำหรับความฝันเนาะ
ใช่
คืออยู่
74นะครับผมของผมนะของผมนะอันนี้เน้นย้ำนะครับของผมนะไม่ใช่ของพระธุดงค์นะครับ
แต่ของพระธุดงค์คือ504
504ตัวเดียว
โอปอฝันก็74
74ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดไม่รีบแปล เดี๋ยว
เดี๋ยวจะนี่ก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะอั้น
จะอัน
พระธุดงค์สั่งปล่อยคือ74นะโยมปล่อยเลย74
ล่มมากเลย
เพราะว่าฝันแบบนี้เข้าแล้วเลยโยมได้เตะบอลเข้าโกนะฮะ
ทางค่ะ
งูก็7นะครับผมงูก็
อืม
7นะครับ แล้วก็4ตัวนะครับบางท่านก็อาจจะตีเป็นงูเห่าเป็น5ก็ได้54ก็ตรงกับพระธุดงค์อยู่
ค่ะ คือ วันนี้มีเพิ่มก็คือ 74เนาะ
ครับผม 74ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆให้
ชุดพระธุดงค์สั่งปล่อยนะครับ
ให้โอปอเพิ่นยกให้เบิ่ง
แต่เป็นความฝัน
เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันของทางแอดมินเองนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ใช่ของพระ
อืม
เอาน้องให้เรายกเบิ่งในบ้านที่เป็นชัดๆนะ
ธุดงค์นะ FC อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมไม่เจอ
เอาจังซี่ล่ะพี่น้องมัน
แต่คนนี้เนาะ
จังเห็น
FC จะงงหรือเปล่า
ไหน
ไม่งงมันจะได้ว่าเห็นนะเวลาเลขออกเดี๋ยวว่าไม่เห็นนะ
ไม่งงว่ามันไม่ใช่เลขของพระธุดงค์แต่ว่าพระธุดงค์สั่งปล่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่พระธุดงค์สั่งปล่อยนะฮะ
เพิ่นตีความฝัน
ก็คือว่า
เพิ่น
อืม
ให้
ตีความฝันให้
แล้วก็เลยสั่งปล่อย
ครับผม
ครับก็ฝันบอกพระอาจารย์แล้วล่ะบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินจากปากพระอาจารย์ผมก็ไม่กล้าแปลแต่งั้นผม
เพิ่นว่าคืออยู่เพิ่นว่า
ครับ
แปลไปแล้วเมื่อวานเนี้ย
อืม
แล้วทีนี้วันนี้ถือว่าโชคดีมาตรงกับเจ๊น้ำฝน
เจ๊แดงมาแปลให้อีก เจ๊แดงมาเจ๊น้ำฝน
เจ๊แดง
<laughs> ฟ้าใสฟ้าใส
หันมาทั้งทีนะ
แต่ว่า แต่ถามผมชอบผม
โอปอยังมาทั้งทีนะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าถามผมชอบนะเจ๊แดงไม่ชอบ14แต่ผมชอบนะ
ชอบ14ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเขียนลมก็จะหลายตัว
อย่าฟ้าหลายแต่นี่กับซื้อบ่ไหวละ
ครับผม ซื้อโอย
อันนี้ของผมเนาะ
เอาตีให้พระธุดงค์ตีให้จังชั่วเนาะ
ครับ
ครับผม
แมน
74
ครับ
ชอบตัวเดียวกับเจเลย
เนาะ
นั่นแหละครับ
ตัวเดียวกันเลย
ภูมิเดียวกัน
ตรงเดียวกัน
เนาะผมว่านะเจ๊เนาะ
ครับใช่ใช่
เมื่อยังไม่เห็นเลยหันมาริมตีแป๊บนึงจับไปเด้อพี่น้อง
ค่อยๆนะครับ กล้องที่เหลือรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
ไปที่ละกล่อง ที่ล่มค่ะ
พระธุดงค์สั่งปล่อยนะครับชุดนี้
นี้พระธุดงค์
ค่อยๆเลื่อนไป เห็นเบิดทุกคน
หางเดียว เหลือรอแต่เลขพระธุดงค์นะครับผม
ครับ
ไม่หลายตัวนะครับไม่หลายครับงวดนี้
ครับ ครับ504หางเดียว
หางเดียวแค่ขยายออกมาเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้ว74คือเป็นความฝันของโอปอนะครับ
ครับผม
ครับ งูเห่าสี่ตัว ครับ งูก็เป็น7แล้ว
สี่ก็เป็นสี่
สี่ตรง
ตรงๆอันนี้เซียนเตี้ยกับเจ๊แดงตีให้
สี่กับสี่แล้ว
ๆครับ
ด้วยแล้วพระธุดงค์ก็ตีเป็นตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกันเลยมาตรงกันอีกแล้วครับท่าน
ถ้าเอ่ยชื่อไปนี่เซียนเตี้ยนี่อ๋อ
ครับ อ๋อ
ทันที
แน
ทันทีเลยใช่ไหมครับ
เลยพระธุดงค์องค์นี้คือใคร
่น อ๋อแห้ง
งุบงิบไปก่อนก็แล้วกันถ้างั้น
ไปก่อน
<laughs>
อาจารย์
ได้ขึ้นอีกแล้ว
ของมา
FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางล่าสุด74นะครับผม
4774
ครับ
ว่าจัดหนักจัดเต็มอีกซะบ่
ตรงกับของเจ๊แดงพอดีนะครับผม
ตรงกันครับของเจ๊แดงนะฮะ
ครับผม
ครับผมภูมิเดียวกันนะครับขอให้มานะฮะ
ครับ
นะครับผมแนวทางของพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผมตัวล่าสุดมานะครับผมเป็นความฝันของแอดมินแต่พระธุดงค์เป็นคนตีให้นะครับผมสั่งปล่อยนะครับ74นะครับผมแล้วก็ตรงกับแนวทางของเจ๊แดงนะครับผม นะครับ FC แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ